โลกยังคงร้อนขึ้นจากผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปัจจุบัน ส่วนหนึ่งมาจากปัญหามลพิษทางอากาศ ฝุ่นละออง หมอกควัน สารเคมี พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือที่เกิดปัญหาอย่างต่อเนื่องในทุกปี ปัญหาดังกล่าว ส่งผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อม สุขภาพอนามัยของประชาชน เศรษฐกิจการท่องเที่ยว รวมถึงบดบังทัศนวิสัยการจราจร ทั้งทางบกและทางอากาศ รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยและให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองเป็นอย่างยิ่ง คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดให้การแก้ไขปัญหามลภาวะด้านฝุ่นละอองเป็นวาระแห่งชาติ และต่อมาได้มีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปปฏิบัติ โดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และนายวรวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ลงมากำกับการดำเนินงานอย่างเต็มที่ ทั้งการให้นโยบาย และการติดตามการดำเนินงาน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เร่งดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองอย่างต่อเนื่อง โดยร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และเครือข่ายภาคประชาชน โดยได้มีการจัดประชุม ถอดบทเรียนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละออง ทบทวนปัญหา อุปสรรค และจัดทำเป็นแผนเฉพาะกิจ เพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปีปัจจุบัน ผลจากการประชุมถอดบทเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ถูกนำเข้าสู่คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ในการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งได้เห็นชอบกับร่างแผนเฉพาะกิจเพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะยกระดับการดำเนินงานตามแผนเฉพาะกิจภายใต้หลักการ สาม พื้นที่ พื้นที่เมือง พื้นที่ป่า พื้นที่เกษตรกรรม เจ็ด มาตรการ ซึ่งกำหนดขึ้นภายใต้กรอบสื่อสารเชิงรุก ยกระดับการปฏิบัติการ สร้างการมีส่วนร่วม ประกอบด้วย สื่อสารเชิงรุก เร่งรัดการประชาสัมพันธ์เชิงรุก และแจ้งเตือนล่วงหน้า เจ็ด วันในทุกพื้นที่ ให้ความรู้ ความเข้าใจแก่ประชาชน ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้งด้านกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ยกระดับการปฏิบัติการ ยกระดับมาตรการการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง และแผนอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยบูรณาการร่วมกับทุกหน่วยงาน และทุกภาคส่วน ผ่านศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ ยกระดับการบริหารจัดการเชื้อเพลิงแบบครบวงจร ภายใต้โครงการชิงเก็บลดเผา ในพื้นที่ป่าเกษตรกรและชุมชน เพื่อบริหารการเผาในที่โล่งอย่างเป็นระบบ กำกับดูแลการดำเนินงานในทุกระดับอย่างเข้มงวด ติดตามผลการดำเนินการ และประเมินสถานการณ์อย่างเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง ลดจุดความร้อน ป้องกัน และควบคุมการเกิดไฟในทุกพื้นที่ และพัฒนาระบบพยากรณ์ความรุนแรง และอันตรายของไฟ Fire Danger Rating System เอฟ ดี อาร์ เอส ผลักดันกลไกระหว่างประเทศ เพื่อให้การป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนมีประสิทธิภาพสูงสุด สร้างการมีส่วนร่วมให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินการป้องกัน และแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละออง นอกจากนี้ได้มีการควบคุมการเผาในที่โล่ง เพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า กำหนดมาตรการส่งเสริมความช่วยเหลือด้านการเงินสำหรับเกษตรกรที่มีการตัดอ้อยสด และลดปริมาณและราคารับซื้ออ้อยไฟไหม้ ควบคุมการระบายมลพิษจากยานพาหนะ เพื่อความเข้มข้นในการตรวจสอบรถควันดำอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับกรมการขนส่งทางบก และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และประสานเอกชน ในการให้บริการจัดตรวจสภาพรถยนต์ รวมทั้งควบคุมมลพิษจากภาคอุตสาหกรรม โดยมุ่งเพิ่มศักยภาพของโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม อย่างไรก็ตาม ปัจจัยความสำเร็จในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละออง ต้องมาจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ร่วมกันทำงานแบบบูรณาการ เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีของประชาชนต่อไป